วันนี้วันดีวันที่29ขอให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลก้าวข้ามปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคก้าวพ้นความทุกข์ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความหวังก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆีก้าวที่มีความสุขให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ทำจุนพระพุทธศาสนาเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภานาให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะภายในของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะปถาคาโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพาสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเพิน